นี่จารย์ตะมาเจิมครับ จารย์ตะมาเจิม
3 เมตรเท่าไหร่
3 เมตร 7 วะ
บ่แม่นเด้ 3 80 พุ้นเลย
ฮะ
ใส่แต่ละเมตรใส่
จารย์ตะมาวัดเบิ่งไหม มาวัดเบิ่งไหมนี่ เอามาวัดเบิ่งไหม
3 เท่าไหร่ 38 38
เออ 38 เออ
มันหยอจะมาไปวัด
38 เอา
เออ จ้า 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 เออ มื้ออื่นพุ้นละ 38
นี่นะครับผม
สองแผ่น
ต่อตาดั้มซิ่ง
ไป
เฮ็ดแล้วครับ
เอาอยู่นี่
ไปซื้อมา ซื้อมา เปลี่ยนให้เพิ่น
มึงสิไปซื้ออยู่บ่เดี๋ยวนี้
ไปซื้อ ไปซื้อ ไป ไป 38
เอาเดี๋ยวแม่เอาค่าดิน
ไม่บอก อะไรก็ไม่เยอะ
เบอร์ 2 เบอร์ 2 สีเบอร์ 2 หนา 2 ไปฮะ เออ ครับ รถดำดีๆ มากครับ มาเฮ็ดเฮียนครับ เออ <laughs> เอาไปซื้อไหม เออ เออ นี่แหละ มาตรฐาน มาตรฐานครับ <laughs> ไปครับ ไปซื้อสังกะสีเพิ่นใหม่ ไปไป ซื้อสังกะสีใหม่เฮา
เอาซ้ำนี่ ว่าซั่น เอาเบอร์นี่ 3 เมตร 8 สองแผ่น 3 เมตร 8 สองแผ่น แล้วก็เอาอันตะปูน็อตขันอันนี้มานำนี่
ไปซื้อเฮา
เอายางไปนำ
จักตัวนี่
มันก็ประมาณ
ถุงหนึ่ง
หก
มีถุงน้อยถุงใหญ่
ขายถุงนั่นละ เอามาถุงน้อยสุดนั่นละ เพราะว่าเขาบ่แบกขาย
เอ้า โอเคครับ